สวัสดีครับพี่น้องปองไปสุขุสุคน ฝันป๊าดฝันแนวนี้มันสิฝันดีหรือฝันร้าย ตื่นขึ้นมามันสีขี้ถาอยู่มันสีความฝันหัวใจมันยังเต้นตึบๆแบบแห้งฝันเห็นงูเห่าตัวสีดำป๊าดโอ้ยเป็นตาย้านคักเป็นตาย้านอีหลีในความฝันตัวบักใหญ่สองตัวอยู่ในเฮียนตัวแรกเห็นตัวเดียว แต่บ่แม่นบ่แม่นเฮียนอยู่สารคาม หรือว่าเฮียนอยู่ไสแต่รู้จักว่ามันเป็นหมู่บ้าน แล้วก็มันบ่มันบ่ค่อยมีคนอีสานอยู่ในหมู่บ้าน บ้านหลังนั้น มันมีแต่คนคล้ายๆแบบว่า คนเหนือแหมคล้ายๆแบบคนเหนือคนแพร่คนทางเหนือแหมค่ะ พี่น้องขาฝันมานี่ ตื่นลุกขึ้นมาจะไปเข้าห้องน้ำไปพ้องูพะนะงูตัวบักใหญ่โอ้ป๊าดตกใจบักคักตื่นบ่เคยพ้องูเข้าเรือน สีดำครึมมึมเป็นตาย้านเป็นตาย้าน เลยปิด เลยปิดประตูไว้ ปิดประตูไว้สิมาบอกแม่ยายนุชว่าแม่ยายนุชนอนอยู่เรือนนำกันอยู่ข้างกัน งูตัวหนึ่งเพิ่นขอดขดอยู่เลาะใกล้ตีนแม่ยายนุชงูเห่าตัวนั้นขดอยู่เลาะใกล้ตีนแม่ยายนุชย้านอีก โอ้ยข้อยสิเฮ็ดจั่งใดข้อยก็เลยย่องออกมา นี่ข้อยย่องมาจั่งซี้ย่องออกมา ปิดประตูไว้ข้อยเลยสิไปเอิ้นคนมาช่วย คนบ่รู้จักเขาเจ้าเดะแต่เขาเจ้าเฮ็ดงานอยู่หั้นหลายหลายคือคล้ายๆแบบว่าเป็นหมู่บ้านจัดสรรแล้วเฮ็ดบ้านขาย แต่เรือนหลังหนึ่งเขาเจ้าสิ อั่น ขึ้นบ้านใหม่มื้อแลงว่าซั้นว่า หรือว่าสิกินปีใหม่หรือสิขึ้นบ้านใหม่นี่ล่ะเพิ่นเลยว่าเพิ่นเอางัวมาแล้วเพิ่นบอกหนูนั่น อั่นเอางัวมาแล้วแจ๊คกี้ประกาศบอกคนให้พ้อแหน่ อั่นข้อยบ่รู้จักแต่ว่าบ่รู้จักเขาเจ้าเดะในความฝันน่ะ อั่นประกาศบอกคนให้พ้อแหน่ว่าอั่นงัวมาแล้ว อั่นสิฆ่า เออสิฆ่างัวแล้วให้คนไปกินเลยเด้อว่าซั้นว่าอย่าฟ้าวพ่อมาไปช่วยหนูซะก่อนงูตัวใหญ่ใหญ่หนูย้านก็เลยว่าจั่งซี้ ประมาณผู้ชายอยู่หั้นประมาณสี่สิบคนสามสิบคนไปช่วย ไปฮอดแล้วแล้วไปล้อมเรือน เจ้าของเปิดเลยบ่เห็น เปิดเข้าไปบ่เห็นงูตัวนั้น แต่งูอยู่ขดอยู่ขาแม่ยายนุชนั่นเห็นคือเก่าแม่ยายนุชพัดลุกขึ้นแม่ยายนุชพัดลุกขึ้น งูพัดโห่ขึ้นมาสิสิตอดเลาแต่ตอดบ่ทันเลาย่างเร็วกว่างูปุ๊บแล้วพ่อใหญ่นี่พัดแล่นโดดเข้าไปไปบีบ อันบีบปากงูแหมข้อยว่าว้ายหมู่เจ้าคือเอาไวแท้ข้อยสิถ่ายคลิปอยู่พะนะข้อยยังอยู่ในสิอยากสิถ่ายคลิปเด้ในความฝันข้อยอีหลีข้อยเออข้อยสิถ่ายคลิปอยู่เจ้าคือเอาไวแท้ฮอดว่าจั่งซั้นเดะแหมในความฝันเออข้อยถ่ายคลิปอยู่เจ้าคือเอาไวแท้พ่อใหญ่นั่นเลยถูกตอดจับบ่ได้เลาจับบ่ได้เลาโดดไปจับงูจั่งซี้เลย ตอนตอนมันน่ะอ้าปากจั่งซี้สิตอดแม่ยายนุชเที่ยที่สองเลาโดดไปจับเลยพ่อใหญ่เลาถูกตอดบัดนี้เลาถูกตอดงูตัวนี้เสียบัดนี้ เสียบัดนี้ อั่น ข่อยก็เลยย่องเข้าไปเปิดประตูเหล็ก จักเฮียนไผเขามีฮอดประตูเหล็กอัน ประตูเหล็กอันนี้แหมพี่น้อง เปิดสิเปิดประตูเหล็ก งวกมาจั่งซี้งูตัวนี้ โดคอจั่งซี้สิตอดข่อย โดคอขึ้นเลยได้เป็นตาย้านอีหลีคนบ่เป็นตาย้านข่อยบ่เว้าสู่ฟังเด้มันเป็นตาย้าน โดด สิอั่นสิตอดเฮาแหมข่อยก็หลบจั่งซี้มัน ปากมันจุพูนดังตุบเลยเด้ตุบพอแล้วมันก็ฟูขึ้นมาอีกข่อยยืนสั่นอยู่อันข่อยกระโดดขึ้นอยู่มันมีเคียงซักผ้าสองเคียงในเฮียนหลังนั้นมันมีเคียงซักผ้าสองเคียงข่อยเอาตีนยองขึ้น พ่อพ่อมันอยู่พี่แล้วว่าจั่งซี้บ่ บ่กล้าอั่นเว้าดังย้าน มาไขอันประตูเหล็กข่อยข่อยเลยปีนประตูเหล็กออกโอ้ยพี่น้องเป็นตาย้านอีหลีแล้วบัดนี้มันเลยเลื่อยหนีมันแล่นหนีเข้าไปเฮียนหลังใหม่ ข่อยเลยจับโทรศัพท์เข้ามาไลฟ์สด ข่อยจับโทรศัพท์ขึ้นมาไลฟ์สด บัดนี้มันเลยมีเฮียนอีกข้างๆหนึ่งโทรมาหาเลยว่า โอ้ยไล่อันเขาเจ้าเฮียนไผ อันเฮียนไผแล้วว่าซั่นว่าเฮียนไผแล้วข่อยก็บ่รู้จักบัดนี้มันมีโทรศัพท์โทรมาว่า บอกไล่ออกเฮียนออกจากเฮียนเอื้อยแหน่เอื้อยบ่เป็นหยังเด้พ่อย่านพ่อกับเอื้อยอยู่หั่นมีแต่ผู้เฒ่าๆเฮียนติดกันสามคน จับงูบ่ทันได้ในความฝันน่ะ เดือดสะเดือดตื่นขึ้นมาย้านแฮงย้านอีหลี ใจเต้นตึบๆๆๆเลยตื่นขึ้นมา เลยมาบอกสู่พี่น้องฟังมันสิฝันดีหรือฝันร้ายก็สิไปเปิดเบิ่งก่อนคือมันเลขงวดนี้สิมีเจ็ดฝันมื้อวานนี่ก็ฝันเห็นผู้เฒ่ากับคนตายฝันเห็นคนตายอั่น ศพตายแต่บ่ได้จัดงานศพเป็นผู้เฒ่านอนตายอยู่ในเรือนนอน ผู้เฒ่าผู้น้อยๆนอนตายผมสั้นๆนอนตายอยู่ในเรือนก็จนว่าเอ้าเพิ่นคือเอาศพไว้ในเรือนจั่งซี้ตอนนั้นจะได้คิดว่าไปจั่งซั้นเอ้าแก้ไขให้แก้ไขพะนะแก้ความฝันให้ฟังแหน่พี่น้องผู้ใดรู้จัก ขอบคุณหลายๆค่ะ ไปหาอาบน้ำล้างหน้าก่อน